ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธนกฤตทรัพย์รุ่งเรืองนะครับ ครับมื้อนี้สิว่าภาษาอีสานเด้อพี่น้อง ครับตอนนี้ก็มาเบิ่งนะครับมื้อนี้สิพามาเก็บบักเขือในสวนนะครับ ก็ตอนนี้บักเขือมาหาเก็บผักนะครับ ครับพี่น้อง บักเขือหลังจากที่เขา เฮ็ดผลผลิตนะครับมาหลายแล้ว ก็เดี๋ยวตอนนี้เขากลับมาหา เก็บผลผลิตของเขานะครับก็สิไปประกอบอาหาร นะครับ ครับ ที่บอกพี่น้องว่าครับมีหลายๆคลิป นะครับที่ หลายคนที่เขาเฮ็ดนะครับก็ ประสบความสำเร็จอันนี้ครับผมก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งนะครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้กับมะเขือที่ปลูกไว้ครับมันก็ กำลังสิออกผลผลิต นะครับ จังซี่นะครับเห็นบ่พี่น้อง มันก็สิมีสองหน่วยสามหน่วยนะครับนี่ ปกติแล้วการเก็บผลผลิตผมปกติแล้วผมสิใส่เป็น เป็นอ่า กรรไกรหรือคีมนะครับ แต่ว่ามารอบนี้ผมสิใส่เป็นมือเนื่องจากว่า เนื่องจากว่า มันบ่มีคนถือกล้องให้ครับ นี่แหละพี่น้องผลผลิตที่เฮ็ดนะครับ ที่ปลูกไว้ เพื่อได้อยู่ได้กินนะครับอันนี้ ครับมีในหลาย หลายๆคนที่กำลังเฮ็ดอยู่ก็ นะครับก็เบิ่งเป็นแนวทางใดก็ได้นะครับพี่น้องเนาะ เฮาซื้อบ้านอยู่แล้วเฮาพอมีที่มีทางเฮาก็ อ่า ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง ลองปลูกเบิ่งนะครับ ถ้าเฮาบ่ลองเฮาก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องนะครับ มันสิก็ออกประมาณลำบากลำบากนิดนึง นะครับ จังซี่ครับ ผลผลิตนี่ก็ได้เก็บกินเรื่อยๆครับ ได้เก็บกินได้อยู่ได้เซาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผลผลิตของแต่ละรุ่นมันก็บ่เท่ากันเนาะมันก็มีได้น้อยได้หลาย พี่น้อง นี่ครับ มันก็สิออกมาประมาณนี้ นี่ครับมันก็สิอยู่ประมาณนี้ ต้นข่านี่ก็จะเป็นข่าเหลืองเด้อพี่น้อง ขยายพันธุ์ด้วยครับ เอามาทดสอบลองขยายพันธุ์เบิ่งนะครับข่าเหลืองของผมมันก็จะมีสองกอ ที่ผมเฮ็ดไว้ กอนี้นะครับ ที่เคยลงคลิปให้เบิ่งก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เครือของเราคัน บ่มาเด็ดบ่มา อันนี้มันก็สิแก่ถิ่มไปซื่อๆเนาะ ก็สิบ่ได้อยู่ได้กิน มันก็ต้องขยันเอาเบิ่งครับ แล้วก็ มาเด็ดเอา นะครับ มื้อนี้ก็สิออกเป็นรกๆจักหน่อยพี่น้อง อยู่ในนี่ก็จะมีหลายอย่างหลายแนวผักครับผักก็จะมีพวกผักชูรสผัก อิหยังไปจั่งซี้เนาะ ครับ ก็สิปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินนะพี่น้อง เนาะ ก็ ลดต้นทุนก็ดีกว่าไปซื้อเขากินอยู่นะครับ นะครับ วิถีนะครับที่อยู่ ต่างถิ่นต่างเมืองมาอยู่ก็ต้องหาอยู่หากิน หาเห็ดหาปลูกจั่งซี้ล่ะพี่น้องเนาะ เอาโอเคครับพี่น้องมื้อนี้ก็ ฝากคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเดี๋ยวสิลงคลิปไปเบิ่งซุมื้อซุมื้อนะครับก็ ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับ จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเพื่อลงคลิปไปก็สิได้ เอ่อ มันก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับก็จะได้เบิ่งนะครับคลิป นะครับว่า จังเอาละพี่น้องส่ำนี้ละครับเดี๋ยวผมจะได้หาเก็บบักเขือก่อนครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมก็จะเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ อ่าคนเฮ็ดคลิปนี้นะครับครับผมครับสวัสดีครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับพี่น้องครับผม